สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน <laughs> มื้อนี้แต่งหน้า โอ้มื้อนี้ฝนตกแฮงเลยแต่ว่าเป็นมื้อเฮ็ดบุญสังฆทานเนาะ อีพ่อกับอีแม่ได้โต่งปลาปลาได้หลายพี่น้องปลาขาวน้อย แต่ว่าบ่แม่นโต่งอันแยงเด้เป็นโต่งจิบแต่เราสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าปลาได้หลายส่ำใดโอ้ย <laughs> ละ พวกนี้ทุกคนปลาขาวมนเลย หมกกินแซ่บ เนี่ย ปลาที่โตอันนี้ปลาน้อย เบิ่งปลาใหญ่ พุ่นน่ะบักหลายนี่ปลาที่โต ปลาลงโต่งแล้ว ได้เฝ้าโต่งปลาได้บัดนี้ แปได้ยินข่าวว่าเขาได้ปลาหลายหลายขังเฮือนเนาะนี่เขาไปไล่เอาหลัดเอาปลาลงพี่น้องไปเบิ่งปะมื้อนี้น่ะอีแม่ก็ได้หลายอยู่ปลาน้อยแต่บ่แม่นปลาใหญ่ปลานี่นะสลัดกับสเปรย์มักกิน <laughs> เฮือนไก่วัดพี่น้องสิได้ยินเสียงคันอัน
อัน ฝนตกแล้วน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นฮอดสวนมันเขาแต่ว่าจิรอก็ขึ้นมาได้
เทศ เออ
มาไปแล้วบ่จ๊ะ
ส่งใหม่เพิ่นมา เข้าไปแล้วบ่จ๊ะ
เนี่ยน่ะ
บ่แม่นติ อุดมสมบูรณ์เลยเนาะ มาเอาบุญนำเขาได้นี่เนาะมาฟังเทศน์
มาเบิ่งป่า
มาเบิ่งปลา หักได้ยิน เสียงเทศน์อาจสิดังหน่อยนึงบ่เป็นหยังพี่น้องฟังเทศน์ อืม ไอ้โลเฮ็ดได้เอานี่นะคือได้หลายแท้
มึงไปหว่านแหนะลูก มึงหว่านแหนะบ่
โลสี่จ้า
โลสี่
กูก็บ่ได้ไป
ที่อยู่สะทอง
เช้าพันจ้ะ
อยู่สะทอง
โลกมึงลงตะเด็กพุ
บ่นะ
มันยังขึ้นมึงหว่านแล้วยังได้อยู่บ่
ไก่
อีพ่อมึงไปหว่านแหปะ
ตื้มบ่
เอาซะ
เอาซะ
มึงหว่านในภายใหญ่นี่บ่
คนกันเอง
โลครึ่งเท่าใดโลละครึ่ง
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าแม่นแล้วไป
ใจดีกับหาสิบ
เงินกับพุ่นแหละ
ห้าสิบกูสาว
บัตรถึกเลขแล้วจังหายเนาะ
เออ
หยอกแล้ว <laughs> ไป สี่สิบห้าพัน <laughs> คนก็ยังค้า พี่น้องหลังจากที่มื้อเช้านี่อีแม่ ยามโต่งมากับอีพ่อได้ปลาบักหลายหนึ่งปลาซิวกับปลาคอ ได้ปลาซิวแล้วก็ปลาคอหลายเติบตอนนี้ก็คือเป็นเวลา ตอนแรกเนาะเป็นเวลากับของสแปกับสลัดที่ไปยามโต่ง ก็คือก่อนที่จะไปยามโต่งเนาะรัดขอแจ้งข่าวพี่น้อง อันน่ะมือแจกเขานำนาบ่าวนะเป็นมือวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นมื้อเตรียม แจกเขาก็คือเฮ็ดบุญนำนาบ่าวเอากระดูกเขาถาดนะพี่น้องเพราะว่าบ้านรัดนะบ่ได้เฮ็ดบุญร้อยมื้อเด้คัน อ่า งานศพแล้วก็ประมาณสามมื้อก็แจกเขานำคันบ่มีเงินก็ถ้าแบบหาเงินได้ก็คือแบบว่าเขาเอิ้นหยังก็สังฆทานเอาก็แล้วนะแต่ว่านี่นะ ก็คือจะเฮ็ดให้แล้วเลยเพราะว่า คืออย่างที่พี่น้องเห็นน่ะลูกเมียเพิ่นก็อยู่ไกลนะบ่ได้อยู่บ่อนนี้พี่น้องก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้แล้วเลยเนาะพี่น้องกันอย่ามาแจ้งข่าวพี่น้องซ้ำนี้เนาะ แล้วพี่น้องบอนที่ว่าเอาน้ำเบาไปก็คือบรรยากาศนะทางนี่สิเงียบเหงาเลยคนบ่อยากเที่ยวปานใดบางคนก็ อ่าเว้าเว้าเว้าตามที่เพิ่นเว้าเนาะคือบางคนก็ย้านนะพี่น้องบางคนก็สิว่าย้านผีย้านหยังก็ว่าไปนะเพราะว่าก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะเรื่องนี้แต่ถามว่าเรามาเข้าฝันหยังบ่น้าบ่าวนี่ตั้งแต่ว่าเพิ่นเสียนะพี่น้องคือเฮ็ดอ่าอิหยังแล้วเบิดนี่เพิ่นบ่ได้มารบกวนหรือบ่ได้มาเข้าฝันให้ลูกหลานย้านเลยเพราะว่าเฮาเฮ็ดบุญนำเพิ่นน่ะนะแต่ว่าเราสิบ่ได้ถ่ายบ่อนนั้นเนาะเพราะว่าบางคนอาจสิย้าน ก็ ดีเลยพี่น้องคันเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้มาเข้าพันนะเฮ็ดให้ย้านจังซั่นจังซี่นะ ก็แล้วก็บ่หยังเลย แต่ว่าผู้ย้านก็ย้านให้เก่าโดยเฉพาะอีแม่นี่ก็ย้านแล้วก็เราสิขอเล่าอีกเนาะ ก่อนก่อนที่ว่าสิเอาเพิ่นมาบ้านนะตอนเราอยู่ไทยนะน้าบ่าวนะตอนประมาณเที่ยงคืนพ่อบอกก่อนว่าเพิ่นมาเคาะประตูห้องเคาะประตูห้องนอนพ่อบอกก่อนสามบาท คือแบบก่อนที่สิเอาเพิ่นมานะคือสิแม่นเพิ่นฮู้ว่าเพิ่นน่ะมาเล่าแล้วนะก็เลยมาขอบเจ้าของเฮือนมาเคาะประตูอันนี้คือเรื่องที่ว่าเกิดขึ้นก่อนที่อ่าเพิ่น สิมาแล้วก็ก่อนหันอีกที่เพิ่นอ่าสิเสียชีวิตนะรัดฝันว่า มี ญาติพี่น้องของรัฐเองนี่แหละเสียชีวิตแต่รัฐบ่ฮู้ว่าเป็นไผเนาะอีพ่อกับอีแม่กับบ่าวน้าสาวไหน้ำล้างเต็มอยู่ไหแบบว่าไหนะมีพี่น้องของรัฐเสียชีวิตรัฐบ่ฮู้ว่าเป็นไผแล้วก็ศพนะเขาเจ้าย่อขวามแม่น้ำมารัฐแนมเห็นน้ำแบบฝนตกแห้งๆแล้วก็ย่อขามน้ำมาแต่รัฐบ่ฮู้ว่าเป็นไผนะแต่บ่คิดบ่ฝันว่าความฝันสลัดนะสิเป็นเรื่องจริงเนาะก็คือน้าบ่าวแหละเสียชีวิตแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งเนาะก็คือ อ้ายอยู่อเมริกาเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบุญนำน้าบ่าวนี่กะ กะ อ่าเราฝากเงินมาเฮ็ดบุญนำน้าบ่าว หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์เนาะอยู่อเมริกาเราบอกว่า เราไปเข้าฝันเราอยู่พุ่นเข้าฝันแล้วก็ซี้ใส่ลูกใส่เมียเราหั่นนะแบบว่าคล้ายๆคือแบบให้เบิ่งลูกเบิ่งเมียอันนี้เราก็บ่ฮู้เนาะมาเข้าฝันเราอะคนตัวใหญ่ๆสูงๆดำๆอ้าย เราชื่อคมเพชรเนาะแล้วก็เราบอกรัดแล้วก็บอกอีแม่อีแม่บอกว่าเราน่ะสิบอกเราน่ะให้เบิ่งลูกเมียบางเทื่อเฮาเฮ็ดบุญนำนะเพิ่นก็รู้สึกได้รับบุญกุศลอันนี้ก็บ่จักเนาะรัดก็เดาเอานะพี่น้องอันนี้คือความฝันเนาะที่ว่าเราไปเข้าความฝันหรือเราไปบอกมีลางบอกเหตุอย่างแบบนี้ก่อนที่ว่าเพิ่นสิเสียชีวิตแล้วก็หลังจากที่เสียชีวิตแล้วแต่ว่าบ่เข้าฝันเจ้าแปรเสาหลัดเลยน่าจะหัวล้านย่านย่านล้านย่านบ่จักแล้วเนาะ ก็ดีแล้วพี่น้อง โดยเฉพาะอีแม่เนี่ยก็ย่าน <laughs> อีแม่เราเป็นคนย่านผีนะพี่น้อง มันกับปฏิเสธบ่ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้คือน้ำที่มันไหลตามเส้นทางที่ว่ารัดกับซอแปเคยใส่เบ็ดกบทุกปี แต่ว่าปีนี้บ่ฮู้ว่าสิมีผู้ใดใส่หรือบ่พี่น้อง ปกติแล้วบ่แม่นใส่แต่รัดกับแปได้ไผก็ใส่กบมันสิถึงเนาะซ้ายลงไปนี่เลย แต่ว่าเสื้อบ่เส้นทางตัวนี้ก็พอดีเป็นทางขึ้นไปก็เป็นกองพรเรานะ เอ้า <laughs> มันมีคนแล่นน้ำหลังบ่นะ จังใดกาลาก็ขอบคุณทุกคนเนาะขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นร่วมกินทานนำบ่ว่าสิเป็นทางไทยและก็ลาวและก็ทางอเมริกาเนาะที่เพิ่นส่งเงินมาเฮ็ดบุญกินทานนำนาบ่าวนะพี่น้อง ช่วยกันเนาะ ช่วยเหลือกันยามเฮาบ่มียามจำเป็น ไปทางใดไปทางพี่หรือทางพุ่น ทางใดซอยเฮาจะแล้วน้ำลังเฮาตะฮึกละ เฮามาแต่ถ่ายคลิป อันนี้หายน้ำลัง <laughs> จะโมจังหายน้ำแข็งแข็งเอื้อยบ่ฮู้ว่าน้องหายน้ำ <laughs> โอ้ยมันกินได้อยู่นี่นะ กินบ่ได้ไปย่างต่อกินบ่ได้พี่น้อง แล้วก็คืนนะสาวหลับนี่ก็ยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้องถ้าแจกเขาแล้วจังเมื่อแล้วก็มีน้าสาวอีกผู้หนึงผู้เพิ่นมาแต่ไทยก็บ่ทันได้เมื่อน้าบ่าวก็บ่ทันได้เมื่อผู้มานำกันนะ แต่ว่าเมียเราน่ะเมื่อเก็บเอาเสื้อผ้าแล้วก็เมื่ออัน ก็คืออย่างแหละเพิ่นมาแล้วก็เมื่อบ้านเพิ่นนั่นแหละบ้านเพิ่นไปอยู่ไกล แล้วเวียกแล้วงานก็จัง เมื่อไผเมื่อมันแล้วบัดพี่น้องก็สิเงียบเหงาเนาะ ป้าตั้งแต่แล้วงานศพน้าบ่าวก็ประมาณสี่ห้ามื้อพี่น้องบ่ได้ออกมานาเลย มื้อนี้ฮะก็ออกมา กับบ่แน่นว่างานสี่ห้ามื้อดอกแต่ว่า ต่อเนื่องเด้บุญห่อข้าวแน่ เขตโรงทานแน่ก็งานศพก็รวมๆกันแล้วก็มื้ออื่นก็ เริ่มเตรียมของ อยู่ของกินเริ่มเตรียมเฮ็ดบุญนั่นแหละ เพราะว่าเวลาเฮามันแจกข้าวนำผู้ตายนี่นะ ท่านผู้ใดที่ว่าเพิ่นมากินทานนำมาเดอย่างที่เห็นในงานศพอันนี้พี่น้องเฮาก็ต้องไปอ่าแผ่แผ่บุญเพิ่นแหละ แผ่ก็คือแบบมาแผ่บุญว่าแจกข้าวนำผู้ตายจังซั่นจั่งซี้นะเฮาต้องไปบอกเพิ่น คันเฮาบ่อยากก็เอาเอาซองให้เพิ่นก็ได้ แต่ว่านี่บ่ได้เฮ็ดซอง อันนี้เฮ็ดแบบกำอ่าจำกัดงบเนี่ยนะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ คืออย่างพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะ โต่งนะหันก็มีเนาะแปนเนาะ บ่ฮู้ว่าอีพ่อแล้วสิหื้อแล้วบ่จักโต่งนี่ กัน บ่หื้อแต่โต่งบ่ได้หื้อจิบ เขาใส่จิบได้ ไปได้บ่ น้ำลงแล้วมื้อเช้านี่น้ำบักหลายหนึ่งเพียงพี่ อันนี้น้ำลงแล้ว
ป้าหนักหลาย
จิบยังบ่ได้หื้ออยู่
พยายามอยู่
บ่อยากจิบนะยามในก้นมัน เปียกคือเก่าเกือบโบกอะ วาย ยามอยู่ก้นมันเด้อ ได้เยอะมาได้เยอะเพิ่นมากน้ำแล้วเนาะ <laughs>
ไปยัง
ยังมา ปลาแอน่ะเลงเลงโงอยู่หน้านี่บ่จัก ก็เอากันสามมาปงไว้ แต่อีแม่ยามแล้วบ่จัก จักว่าเรายามแล้วบ่จักไปเออยังบ่ได้ยามขี้เหงื่อหลายเลย โหมีปลาเสย ว้ามีปลาเสย
ก็นักถึงแล้วนะ มันใส่ขึ้น เออ นะ
ยังจะอีแล้ว <laughs> รถจักรไปบ่ได้พี่น้องยังจะตุ่มจมนะ
นะ เออนักขี้นักขี้ มันเป็นไผที่ต้อง
<laughs> พยายาม เอามาถอกใส่กันซ้ำบ่ปลาถอก อืมปลากัน เหม็นปลาเน่าเด้ นี่แหละพี่น้องที่อ่าเห็นบางคนถามว่าสลัดจิ๊บคือหยังเด้นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆมันคือตะข่ายอะแหละ <laughs> กันซ้ำก็ได้ มันแม่นอยู่บ่นี่
เดี๋ยวนำ
อีพ่อเราสานเองเลยพี่น้องอันนี้นะเป็นจิ๊บ บ่แม่นแยง ว้าวปลาตองคือหลายตะกี้พอดีลาบเลย
ยัง
ปลาตองหลายแฮงพี่น้อง
โทษ
แรงปลาตองสิลงหลายอยู่บ่เด้เนาะปลาเค็งหน่อยคือมีอยู่เนาะ
บ่
อ่าปลาคอก็มีเด้นี่ คือลงซื้อเนาะ น่ะ อืมปลาปีนี้หลายอยู่บ่จัก
นะ
เออมีคือมีปลาใหญ่บ่
สามโมงเช้าพอ
หยัง
ปลาดุกถึกหลาย
สามโมงเช้า
อืมฝนตก
ตอนเช้านะ
อือ
ให้เราไปยามตอนเช้าหรือว่าเรายามตอนเช้า
หัวคำยำตอนสามโมงเช้าปลาดุกปลาคอปลาใหญ่ถึกหลาย
พยายามตอนสามโมงเช้า บ่ไหวดอก
ตอนคำแรงก็หลายตอนสามโมงเช้าก็หลาย
บ่ไหวดอกตื่นตอนสามโมงเช้านี่
ปลาหลายเลยปลาปลาดุกแล้วมันลงหลาย
อืม เราเคยใส่จิ๊บเนาะ
แต่เดี๋ยวเราบอกว่าตรงหน่อยแล้วเราบอกจิบเออถ้าอยากมาอยู่แล้วคุณจ้า
คันจิ๊บน่ะง่ายอยู่
ป้าปลาเดียวปลาเข็งหน่อยนะ
เค็งหน่อยก็หน่อยอีหลีหลอเนาะ
ลาย ห้องเตียงอะนะลายมีตอนเช้า
ฮะ
ปลาดุกปลาคอกับมั้ง
ของไผ
ห้องเตียงนะ
อีหลีนี่
ตอนเช้าเนาะ ติมปิงปิงขายนะ
เออเราปิ้งปลาขาย
ปลาลูกปลาเชื่อมกับมี
อืม
ปลาขาว
ไปเบิ่งของเราเนาะ
มันถึงหึงเติบแล้วมันตาย
เฮิงเติบแล้วจนมันตาย
ที่ปลาคอเนี่ยใหญ่เลย
โอ้มันถือเสือเนาะแปะแม่จิ๊บนั่น แนมไปแต่นี่ก็เห็นจำกระลมคน ขาดกึ่งปึง
มันก็ขาด
ขาดคักเลย
มากินไม่ มันลาว่านั่น
เป็นหยัง
หอยคิดไหม
หนูกัดเนาะ หนูมันมากัดเด้มึงเนี่ยซ้ำนี่ก็ยังมีเสย
ขอหน่อย ดูนะ
ลูกปลาขอยังคือหลายแต่บ่ หามันไปเท ได้หลายบ่เก๋อืมพอกินเฉยเด้อไผก็ใส่ใส่เบ็ดอยู่หากใส่เบ็ดน้ำม่วนนี่พี่น้องลูกกำปึ้งอยู่มื้อแลงนี่ถือปลาดุกอีพ่อคันมายามนี่แหละจิบนะ
แต่มันเรื่องเด็กกับมันลง
อือมันลงกลางคืนมันบ่ลงกลางเว้นปลาดุกว้าลมอ่าติโทโอ้เพียงนี่นี่พี่น้องจิบนี่เห็นบ่ตะข่ายเนาะภาษาไทยเอิ้นแม่นบ่เด้หัวหน้าตั้งหลายเลยมื้อเช้านี่แฮ่งหลาย แบบว่าเขาใส่จิบนะพี่น้องเด้เนี่ยมันสิมีแบบอันเล็กอันนี้บ่วงอันนี้คันน้ำลายนี่ก็ตูดขึ้นน้ำลายนี่ก็ตูดขึ้นเขาก็ยับขึ้นตามน้ำคันน้ำต่ำลงก็ยับลง เป็นบ่วงอยู่อีพ่อเลาสานเองตั้งแต่โดนแล้วใส่ได้หลายปีแล้วพี่น้องบ้านลัดเอิ้นหางจิบพี่น้องคันน้ำลายก็ขึ้นไปงอยอยู่เทิงพู้นแล้วก็ดึงมันก็มีไม้ดึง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 ลง ดึงขึ้นดึงลงหั่นแหละยามโต่งจิบบ้านลัดเอิ้นจิบจักเป็นหยังเขาคือเอิ้นจิบ <laughs> เขามัดแหละ จิบจิบเรื่องจิบจิบแป๊บเดียวนึงขี้เหงื่อเต็ม ลงมาเบิ่งซื่อๆบ่มีแต่ขี้เหงื่อเดี๋ยวมันยาวไปปลามันก็ติดบ่อนนี่หลายเนาะ
บนตกหล่องก็ได้
พี่น้องพี่น้องเบิ่งในเขานะบัดที่ฝนมานะสัตว์บูดขึ้นเลย มันแบบว่ามันถือกับน้ำฝนนั่นเด้ใครเนี่ยแต่ว่ามันยังบ่ทันได้มานถ้ามันมานเนี่ยมันสิเป็นแบบ มันสิแบบสุมันก็สิบ่งามเนาะอันนี้ผัดมันยังบ่ทันได้มานแบบว่าไร่นี่มันสิแบบว่ามันมีฝุ่นหลายอุ้ยดีใจเลยพี่น้องเอาเบิ่งทางพี่ดูได้ได้ลูกสาวแล้วนี่ลูกเขามาติดลูกมาติดเฮาไหน้ำล้างเฮาว่าแม่นลูก <laughs> ไหน้ำเข่งๆอยู่อยู่บ่นักเอื้อยขนมหลายเด้แต่มีขนมหลายเด้แต่ละคนส่งมาแต่ไทยบ่ส่งมาแต่ส่งมาแต่ทางฝั่งไทยส่งมาแต่ทางฝั่งลาวเฮาก็ส่งมาทางใดก็ส่งขนมแบบมีหลายรสชาติเด้ตัวเด็กน้อยอยู่เนาะ <laughs> เป็นตาแพงพี่น้องงามเด้อันนี้เขาเขาเขาหยังบ่เนี่ยเขานี่บ่งามเนาะอาจจะเป็นเขางาม
เขาหยังวะเขาเตี้ยหยังเกาะ
เขาติดเตี้ยขาวบ่
เตี้ยหยังเกาะ
ม่านแล้วได้นี่นะม่านแล้วซุมนี้นะถ้ามันม่านแล้วมันก็สิบ่งามบัดนี้นะมันเบิดมันมันเบิดอันจักคล้ายๆคือคนนอนแหละเนาะคันคันเฮาถือผ้ามันก็น่ะสีหน้าก็สิเปลี่ยนน่ะนะแต่ว่าทางเทิงนี่ก็คือสิยังงามอยู่ผู้ใดดำน้ำหลังนี่โชคดีแฮงพี่น้องโชคดีจังซี่ฝนมันตกเมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนไปเดี๋ยวไปเบิ่งเฮ็ดนำน้าสาวก่อน Let's go ไว้
ฮะ ไปแล้วลูก
ว้าเลิกแฮง
ลืมบอกว่าวันนั้นเลย
เอาวันนี้ก็เลิกคือกันอีกอ๋อน้ำคือหลายได้บ่ โอ้บ้าแต่น้ำนะ
แล้ว
อย่ามาเดี๋ยวเยอะ นะ
ถูกมาหน่อยเลยอะถูกมาหน่อยก็
แป๊ะนี่แป๊ะมันอยู่นั่นนี่นี่ มานี่เร็ว มันห่วงกระโตนะหมาตัวนี้นะ
โอ้ยยันหนังวะ
เออบ่อนน่ะบ่เลิก <laughs> ขอบใจเจ้าของนะแม่ขอบใจเด้อ <laughs> แล้วสาวเราหาเลาะบนเขาแล้วอ้าน้ำมาแล้วแป๊ะปลามันจะไปทางใดนี่นะ
ว้าหนังมันเอาให้มันเดียว
ทำไมภาษามาปลาคือสิหลายเนาะ
อืม
เก็บเอาแล้วมันอ่อน อืมเห็ดเพาะนี่พี่น้อง ว้าที่โท นี่ดอกอ่อนๆเลย ยังกินได้อยู่เลย ถ้าก็ออก ถ้าว่าแซ่บแล้วบ่มีเห็ดเพาะนะ
นี่ละงอกมัน
อ้าเห็ดละงอก <laughs> แปะ
เป็นยังหวานไข่บ่ค่อยเหลือ
เจ้าจ่อยเห็ดละงอก
เออเห็นอยู่ขาวๆไปเดียวไข่บ่ค่อยเหลือ
ว้ายมันคือออกนั่นนี่
เอามันบ่เคยออกเด้เออตะกี้นะมันออกเชิงนั้นมันนี่เชิงนั้นถ้าต้นอัน ต้นต้นหมากเนี่ยก็นี่นี่ต้นต้นต้นแดงนี่
เจ้าจ่อยเห็ดละงอกมานั่งก็บ่ก็หมุกอยู่ในนี้
เขาเห็นอยู่เขาบ่ได้อันนั้นพักเดียวบ่ค่อยเหลือ
บ่น่ะบ่เห็น
ว่ามันบ่เคยออกเออเด้อเอออีหยังมันคือออกบ่มันบ่ได้เคยออกเทื่อเด้
มันควรจะยืนใช่คำนี้
เออมันย้ายมาแต่เทิงๆเนาะ
เก็บมาดูเลยเก็บเป็นบ่ เก็บเป็นเยอะ
อะไร
เอากระตาไปบ่ได้เด้อกระตามาไว้
เบิ่งสิหาเลาะเห็ดละโงกไปแถวนี้ก็จะโอ้ยมีแฮงเห็ดละโงกออกจักไป
เจ้าแปวมีแฮงดิคนบ่ได้หาเนาะ เขาเจ้ายากอันเวียกอันเฮ็ดหยังนี่เด้
คือเดียวเอง เข้าบ่ได้
พอย่างไปมื้อนั้นเห็นในคันพายเอามาหักสิถือดอกกระตา ไปหา นี่พี่น้องเห็ดเพาะน้องในกันเทนา เบิ่งเนี่ย เห็ดเพาะ นี่ก็แม่น งามเลย มันยังอ่อน ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องได้ปลาแล้วก็ได้เห็ด <laughs> เลาะเมื่อ แขนห้องสนั่น ไปแล้วเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเด้อ ข้อยได้ลูกสาวแล้วตอนนี้ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบายเด้ <laughs> ติดสลัดเด้นี่นี่นี่บ๊ายบาย เออ